สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้ผมมาพบกับอู๋นำไชยคลิปที่ 3 เด้อครับ มื้อนี้มาวิวหนองครับผม ครบสามรสชาติเลยครับผม คลิปแรกอยู่เถียงนา คลิป 2 อยู่วัด คลิป 3 มาหนองครับ คลิปนี้ครับเป็นแนวทางตัวเลข เลขวิ่งสายด่วนครับ เป็นผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นส่งมาให้ครับ ก็ตามต่องวดด่วนๆ ครับ เพิ่นก็ส่งมาให้ งวดที่ผ่านมางวดก่อนก็หลุดครับผม งวดนี้ก็มาตามใหม่ครับ มีเข้ามีหลุดแหล้วเนาะครับ แนวทางตัวเลขครับผม พิจารณาเบิ่งนำกัน เผื่อมันเข้าอีกสักรอบหนึ่งเนาะ นี่แหละครับ ฝากเป็นกำลังแรงใจให้แหน่เด้อครับท่านผู้ชม สู้ต่อไปนะครับ ฮ้อนขนาดครับผม บรรยากาศตอนนี้ อุณหภูมิ 33 องศาครับตอนนี้ ไปหา 34 จักหน่อยบ่าย 2 บ่าย 3 ก็ 35 36 แล้ว อุณหภูมิมันสะสม เอาเด้ครับ บาดนี้ตกแลงมา แต่ 4 โมง 5 โมงมานี่ก็รู้สึกเย็น เริ่มเย็นขึ้นแล้ว นี่แหละครับ บรรยากาศอีสานบ้านเฮาครับผม เดี๋ยวหนาวเดี๋ยวฮ้อน ผิดพลาดหม่องใดก็ขอโทษขออภัย FC เด้อครับผม เดี๋ยวสิปรับปรุงแก้ไขไปเรื่อยๆ ครับ นี่นะครับ แนวทางตัวเลข ตามกันต่อ ฝากติดตามให้แต่ละคลิปแหน่เด้อครับท่านผู้ชม คลิปนี้ก็ขอบคุณแนวทางตัวเลขจากผู้ใหญ่ใจดีเด้อครับ ที่นำมาแบ่งปันให้ทุกท่าน ขอให้ทุกโชคมันมานำกัน ไปเรื่อยๆ ครับ วันที่ 1 มีนา 69 ครับผม 1 มีนา ฮ้อนขนาดครับ เป็นจั่งใดแน่เนาะครับ ทางบ้าน FC ฮ้อนกันบ่ครับ เป็นจั่งใดกันแน่ครับผม หลังจากตามแนวทางตัวเลขมื้อเช้าไปแล้ว มีตัวมักบ่ครับผม ตัวมักตัวเด็ดบ่ครับผม ช่วงนี้ก็มีเลขวิ่ง เอามาให้ FC ทางช่องได้วิ่งเล่น เดินเล่นจักคราวก่อน เดี๋ยวค่อยไปเข้มข้นนำกัน <coughs> นี่แหละครับ เดี๋ยวค่อยไปเข้มข้นด้วยกัน เลาะๆ กลางๆ กลางๆ คลิปประมาณ 23 24 25 ไปนี่จั่งซี้นะครับ ไปหา 26 นี่ เลขกำลังสิเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ เซียนที่เพิ่นเข้าเพิ่นก็สิตามมาให้อย่างแม่นๆ เลยครับท่านผู้ชม นี่แหละครับ ตามต่อครับผม มีเข้ามีหลุดครับ ตัวเลขอยู่ที่ FC ครับ นี่แหละครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน เป็นเพียงแนวทาง ถ่ายวิวหนองนี่แหละครับ มาอยู่ฮ่มไม้ฮ่มเงาอยู่นี่แหละครับ เย็นขนาด ไปหม่องไสบ่ได้แล้ว อยู่วัดก็ถ่ายไปแล้วครับคลิป กลับมาคลิป 3 กินข้าวอิ่มๆ มาอัดเลขคลิป 3 ต่อครับท่านผู้ชม นี่แหละครับ เลขวิ่งสายด่วน เป็นเลขวิ่งล่างเด้อครับผม เลขวิ่งล่างให้เม็ดเดียว บ่รู้ว่าสิติดล่าง ติดดับล่างเฉินหลงบ่ บ่รู้คือกัน ต้องรอลุ้นรอเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเด้อครับท่านผู้ชม ฝากเป็นกำลังแรงใจให้เรื่อยๆ แหน่เด้อครับ ผมกะพยายามเว้าให้ครบ 8 นาทีเด้อครับท่านผู้ชม หาคำเว้ามาให้มันครบ ให้มันจบไป นี่แหละครับ บ่รู้ว่ากำหนดฮอด 8 นาทีอีหลีบ่ หรือว่าต่ำกว่านี้มันก็ได้ ผมก็บ่รู้คือกัน 6-7 นาทีนี่ได้บ่ครับท่านผู้ชม สำหรับเอฟซีทางช่องที่เฮ็ดยูทูบมา ถ้า 6-7 นาทีก็สิได้เพิ่มคลิปจาก 3 คลิปเป็น 4 หรือ 5 ก็ได้ ประมาณนี้เนาะ สิโอเคบ่ครับท่านผู้ชม เอา ก็ต้องรอเบิ่งไปเรื่อยแหละครับ บางเซียนบางช่องเพิ่นก็เฮ็ดคลิปเดียว แต่ว่า 23 24 นาทีไปเลย เกือบ 30 แล้วครับท่านผู้ชม เกือบ 30 นาที โดนคือกัน เอา มาเบิ่งตัวเลขนำกันซะก่อนนะครับท่านผู้ชม ตัวเลขสายด่วน ด่วนจี นี่ครับ เลขวิ่งสายด่วนครับผม วันที่ 1 กุมภา 60 วันที่ 1 มีนาครับท่านผู้ชม วันที่ 1 มีนาคม 69 วิ่งล่าง 8 เม็ดเดียวครับ เลขวิ่งสายด่วนผู้ใหญ่ใจดี ขอบคุณอีกครั้งเด้อครับ ที่นำมาให้มีคลิปลงให้เอฟซีทางช่องได้เข้ามาติดตามรับชมรับฟังนำกันอีกนี่แหละครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านครับ เป็นเพียงแนวทาง สู้ต่อไปครับท่านผู้ชม มีเข้ามีหลุดแหละครับ ตัวเลข ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน ฮ้อนแฮงครับ อัดอยู่นี่ โทรศัพท์ฮ้อนวืดๆ แล้ว อยู่เฮือนก็หังฮ้อนครับ หลังบ้าน บ่รู้ว่าสิอยู่ไส ส่ำพ้อฮอดสงกรานต์เร็วเนาะ เขาเจ้าพาเล่นน้ำมันฮ้อน ถืกเล่นน้ำบักคักนี่ดำหมดเลยครับ เด็กน้อยเนาะ มาเล่นเต็มเลยครับ มื้อวานวันอาทิตย์ มื้อวันอาทิตย์นะครับ หลาย มื้อวานกะวันอังคารกะหลายคือกัน ก่อนวันจันทร์นี่แฮ่งเต็ม เพราะช่วงนี้เขาเจ้าไปแข่ง ครูพาเด็กน้อยไปแข่งเยอะ ซุมที่บ่ได้ไปแข่งก็บ่ได้ไปเรียนแล้วครับผม มาเล่นน้ำเต็มเลยครับ บ่รู้ว่าบ้านใดแน่ เพราะว่ามันเป็นตาเล่นสาเดิ่นกว้างแล้วเป็นคูค่อยๆ ล่องลงไป มันเป็นตาเล่นน้ำ บ่ค่อยลึกหม่องข้างๆ นี่ เขาเจ้าก็สิมาเล่นเลอะ มีฮอดชูชีพ เหลือแต่บานาน่าโบ๊ทบ่ทันลงมา นี่แหละครับ กว้างคือกัน ขี่ตะพู้นเนาะ อ้อมมานี่ เข้าไปนี่ก็ได้ แต่ว่าแฮ่งเป็นหม่องเก็บน้ำใช้ครับผม เก็บน้ำใช้ นี่แหละครับ เลขวิ่งสายด่วนครับ ตามด่วนๆ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านครับ เป็นเพียงแนวทางครับผม ให้ทุกท่านได้มีทุนใช้เลขวิ่งรูดไปนำกัน ถ้าผิดพลาดหม่องใดก็บอกเด้อครับท่านผู้ชม เดี๋ยวสิแก้ไขให้ นี่แหละครับ แนวทางก็มีเพียงเท่านี้ แคปหน้าจอได้เลยครับ มักกันแน่บ่ครับเลข 8 นี่ มักบ่ครับท่านผู้ชม สำหรับวิ่ง 8 นี่ วิ่งล่างนี่ หรือว่าบ่ทันถืกใจปานใด <laughs> บ่ถืกใจเฮาก็จัดใหม่ล่ะครับ ตัวเลขก็ เฮาก็อ่านทางบ่ถืก มันที่ว่าแน่ๆ ก็ต้องหลุดก็มีครับผม นี่แหละครับ ตัวเลขก็มีเพียงส่ำนี้ ท้ายคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ อยากให้ทุกท่านมันหมานนำกัน อยู่ดีมีแฮง ฟ้ากำลังครึ้มครับ ฝนสิตกจักมื้ออยู่ผมว่า เอา ขอบคุณเลขวิ่งสายด่วนอีกครั้งเด้อครับ ที่นำมาแบ่งปันอวยพรให้ทุกท่าน ให้อยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรงครับ เดินทางไปไสแคล้วคลาดปลอดภัย พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ